วันนี้เป็นไงบ้างคะที่มาเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์ของโออิชิ
ก็ อ่ะ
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 ใครก่อน
อ่ะ
พี่วินก่อนก็ได้ค่ะ
เอาพี่ก่อน เอาผมก่อน
<laughs>
เดี๋ยวจะพี่ก่อนเอาผมก่อนโอเคขอโทษครับครับผมก็ดีใจครับแล้วก็คือภูมิใจมากๆเพราะว่าจริงๆโออิชิเป็นแบรนด์ที่เราดื่มมาตั้งแต่เด็ก
อ่า <laughs> ครับ
เราเห็นตั้งแต่เด็กเราไปไหนเราก็ซื้อโออิชิก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนี้เป็นมีโอกาสได้มาเป็นพรีเซนเตอร์คู่กับพี่ไบร์ทด้วยก็ดีใจมากๆครับ
อืม อืม ครับเช่นกันครับก็ดื่มตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับคือเราได้ เหมือนคิดถึงชาเขียวเราคิดถึงโออิชิอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆเราได้เห็นแบบพี่ๆในวงการพี่ๆที่เป็นนักร้องนักแสดงเป็นพรีเซนเตอร์กัน
อืม
ครับ
หลายท่านวันนี้เราก็ได้มาทำงานกับครอบครัวโออิชิแล้วก็เป็นเกียรติและดีใจมากๆครับ
ปกติดื่มโออิชิกันอยู่แล้วไหมคะ
โหดื่มครับดื่ม
ดื่มครับ
แต่จริงๆผมเนี่ย รั้วองุ่นเคียวโฮผมก็เคยดื่มอยู่แล้วแล้วจริงๆพวกที่มันเป็นแบบชาเขียวปกติที่ไม่ได้ผสมวุ้นมะพร้าวก็ดื่มอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
พี่วินล่ะคะดื่มรสไหนเป็นพิเศษคะชอบรสไหนเป็นพิเศษคะ
เช่นกันครับ อะไรนะครับ ผมชอบ
รสส้ม
ใช่ต้องรสส้มแน่นอนครับ
<laughs>
คือผมก็สีส้มครับผม
<laughs>
โอเคพี่ไบร์ทล่ะคะ
ครับ ครับครับก็ต้องเป็นองุ่นเคียวโฮแน่นอนครับพลัสซีครับผม
<laughs> ได้ค่ะงั้นฝากแฟนๆนิดนึงค่ะเผื่อไปซื้อทานตามค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็มีวางขายกำลังจะมีวางขายแล้วนะครับ
ใช่ครับวางขายแล้ว
นอกจากจะได้ความอร่อยแล้วเรายังมีวิตามินซีพัดมาถึง 200%เนาะก็คือชาเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วแล้วยังได้วิตามินซีมาช่วยให้เราเนี่ยร่างกายแข็งแรงขึ้นก็ฝากด้วยครับไม่ได้อร่อยอย่างเดียวแต่สุขภาพดีด้วยครับ
ครับผม ครับก็ฝากด้วยของผมจริงๆเป็นรสใหม่ด้วยครับเป็นรสส้มครับก็วิตามินซีสูง
อืมครับ
200% ครับแล้วนอกจากนั้นเขายังเป็นสูตรน้ำตาลน้อยหวานน้อยสำหรับคนที่รักษาสุขภาพก็สามารถดื่มได้นะครับ
อ่า อ่า ใช่ครับ อ่า ใครที่ชอบทานไม่หวานมากก็แนะนำรสส้มเลยครับผมก็ชอบรสส้มเหมือนกัน
ใช่
ได้ค่ะโอเคถามถึงแผนปีใหม่ค่ะสองคนมีแผนไปไหนบ้างเอ่ย
ครับ ตอนนี้มี plan จะไปไอคอนสยามครับผม
<laughs> ขายเลยเหรอ
<laughs> ครับผมตอนนี้มี plan จะไปไอคอนสยามอยู่ครับแต่ว่ายังไม่มี plan อื่นครับ
ครับเช่นกันครับไอคอนสยามนะครับ
อืมไม่
ไปเจอกันได้ครับ
เจอพวกเราได้ครับ
อ่ะจริงๆอยากเที่ยวหรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆปีนี้อยากทำงานครับเที่ยวมาทุกปีแล้วครับปีนี้อยากทำงานปีใหม่มากเลยครับ
อ่ะพี่วินล่ะคะ
ครับก็จะเป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้ทำงานในช่วงปีใหม่ปกติที่ผ่านมาคือไปเที่ยวครอบครัวตลอด
อ่า อ่า ครับ
อืมไม่กลัวครอบครัวน้อยใจเหรอคะแบบว่าทำงานช่วงปี
โอ้ยครอบครัว
จริงเดี๋ยวหาเวลาดูครับผมอะ ก็อยากไปด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวหาเวลาดูครับ
ครับ
จะมีไปทำบุญอะไรกันพิเศษไหมคะ
มีครับเดี๋ยวผมมีเหมือนกันครับเดี๋ยวแจ้งให้ทราบ
อืมอันนี้เป็น meeting เหรอคะหรือว่า
อ๋อทำเองครับทำเอง
อ๋อหมายถึงทำเป็นครอบครัวอืมพี่ไบร์ทล่ะคะ
ใช่
ครับเช่นกันครับคือช่วงปีใหม่เป็นช่วงใกล้ใกล้วันเกิดผมพอดีครับก็จะเดี๋ยวน่าจะมีได้ไปทำบุญวันเกิดกับครอบครัวอยู่แล้ว
อืมอย่างปีใหม่จะมีของขวัญอะไรให้กันไหมคะเพราะปีหน้ายังร่วมงานกันอยู่เลย
ปีใหม่ไม่ซีเรียสครับแต่วันเกิดต้องมี
ยาว
อะไรนะครับ
ๆเอ้ย
จริงๆก็อยากซื้อให้แต่ว่าพี่เขามีหมดทุกอย่างแล้วครับ
เออ
เดี๋ยวขาดเยอะเลยยังมีอีกหลายอย่างที่พี่ยังต้องการได้อยู่
โอ้โห เออ
ซื้อได้ต้องการอีกหลายอย่างใช่
ยังได้เหรอ
แสดงว่ารอของขวัญจากพี่วินเหรอคะ
รอจากทุกคนเลยนะครับ
อ๋อ
เออ
แล้วพี่วินล่ะคะมีเตรียมอะไรเป็นพิเศษให้ไหม
จริงๆก็มีแอบปรึกษาไว้บ้างแต่ยังไม่บอกไปเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับผม
อีกตั้งเกือบเดือน
ใช่ใช่ครับ
เออ แล้วจริงๆจะมีอะไรให้ตัวเองไหมคะสำหรับพี่ไบร์ทอยากได้อะไรไหม
ผมยังไม่ได้คิดเลยครับไม่ได้คิดเลยอ่ะเดี๋ยวจะลองไปคิดดูครับว่าจะซื้ออะไรให้ตัวเองดีครับ
อย่างหลายๆคนจะมี meeting ช่วงวันเกิดพี่ไบร์ทมองไว้ไหมคะ
ตอนนี้จริงๆผม ยังเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน มีนัดที่เรานัดกันเจอกันแต่ไม่ได้เป็น meeting ครับแต่เป็นผมจะไลฟ์
ค่ะ
IG นัดกันไว้ตั้งแต่ช่วงเมษาแล้วว่าเดี๋ยววันเกิดสัญญาว่าจะมาไลฟ์ IG ก็เชิญชวนครับมาเจอกันในไลฟ์ IG ของผมได้ครับวันที่ 27 ธันวาคมครับ
8 เดือนเลยนะ 8 เดือนเลยนะคะที่นัดไว้
ครับ ผมตั้งใจไว้แล้วครับว่าชีวิตนี้ผมจะไลฟ์ IG ปีละครั้งครับวันเกิดครับผม
แค่นั้นเลย
ใช่
ได้ค่ะถามถึงละครบ้างค่ะ F4 ไปถึงไหนแล้ว
ครับอะไรนะ
ฟิตหุ่นไปถึงไหนแล้วฟิตหุ่น
F4 ไปถึงไหนแล้ว
อ๋อ F4 จริงๆเราก็จะเริ่มเปิดกล้องกันแล้วเนาะใช่ก็
ครับเร็วๆนี้ใกล้แล้วครับ
ใกล้ใกล้แล้วครับก็จริงๆก็เดี๋ยวมีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะที่
วันที่3นี้เดี๋ยวจะมีเป็นmock
อ่า
up teaser ที่จะเปิดให้ดูกันในงานเปิดตัวของซีรีส์ครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ3ธันวาคมครับได้ดู
ใช่
teaser แน่นอนครับ
ตื่นเต้นขนาดไหนคะหลายๆคนจับตารอเลยอุ้ยขนาดนั้นเลยเห
สั่นไปหมด
ตื่นเต้นเหรอครับ
รอ
ตื่นเต้นมากครับก็ เป็นงานที่พวกเราสองคนไม่ใช่พวกเราสองคน
ครับ
ทุกคนเลยครับตั้งใจมากแบบ มากเป็นพิเศษด้วย
อืม
ทุกทั้งน้องๆทั้งน้องดิวน้องไม่ใช่น้องทั้งน้องดิวนานี้แล้วก็น้องตูก็ทุกคนทำการบ้านกันหนักมากเพราะทุกคนมีเรียนอะไรกันเพิ่มเติมหลายอย่างเลยก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ครับ ครับผม
พี่วินล่ะคะเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยครับเป็นเรื่องที่2ในชีวิตก็แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆอีกโปรเจกต์หนึ่งเลยเพราะว่าเขาแบบว่ามีชื่อเสียงมาก่อนหน้านี้แล้วครับก็ตื่นเต้นครับพยายามพัฒนาฝึกฝนต่างๆที่ทำได้ครับ
ใช่ครับ
อย่างตอนนี้คนก็ยังฮือฮากับรูปฟิตกล้ามอยู่นะคะ
ครับผมก็
<laughs>
ฟิตต่อไปครับเพราะว่ายังไม่ได้ดีขนาดนั้นครับผมก็อยากจะฟิต
<laughs>
โหต้องไปถึงขนาดไหนคะแบบกล้ามปูเลยเหรอ
มาก จริงๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าคือมันติดตรงที่ผมชอบกินไง
อ่า อืม
คือเล่นมาเสร็จปุ๊บเอ้ย เอาไงดีเอาไงกินดีกว่าอ่ะกินแล้วก็บักไปแล้วกลับไปเล่นใหม่แล้วเป็นอย่างเงี้ยอยู่ก็พยายามแบบว่าต้องลดกินให้น้อยๆครับ
ก็เลยกลายเป็นบั๊กไป ครับ ครับ
พี่ใบด้วยไหมคะ
ของผมตรงข้ามมันครับของผมจะเป็นเล่นเล่นพยายามกินอยู่สักพักขี้เกียจกินก็ผอมไปแล้ว <laughs> แล้วก็ต้องมาตั้งใจกิน
<laughs> จริงเหรอ
น่าจะส่วนทางกัน
ใหม่อะไรเงี้ยเป็นส่วนทางกันครับผมจะเป็นแบบน้ำหนักลงง่าย
ใช่
เห็นรูปคนหวีดกล้ามอกพี่วินล่าสุด
อะไรนะฮะ
คนหวีดกล้ามอกที่ใส่
นี่
อ๋อ
แฟนโทเปีย
เสื้อสีขาวเห็นไหมคะ
ใช่ไหมแฟนโท
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เปีย
เห็นเหมือนกันครับก็
เป็นไงบ้างคะ
ก่อนขึ้นเวทีก็มีแอบปั๊มนิดนึงให้มัน
ไม่แอบอะลงไอจีเลย
อ๋อ ครับผมไอ้ก็ใหญ่ขึ้นนะใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วครับผมก็เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆครับ
เขินไหมคะเวลาแฟนๆจับตามองหุ่นของเราสองคน
ก็ถ้ามันดีก็โอเคครับแต่ว่าถ้าเกิดมันมีอ้วนไปหรือว่าผอมไปเนี้ยบางทีเราก็ต้องแบบ
อ๋อ แล้วมีของดีก็โชว์ได้
มาดู ได้มีของดีก็
ถ้าช่วงไหนไม่ค่อยดีก็จะเขินๆหน่อย
จะเขินหน่อย
ครับผม
แต่ก็รอดูเรื่อยๆเนาะจะได้เห็นเรื่อยๆ
ครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ได้ค่ะงั้นฝากละครผลงานเรานิดนึงค่ะ
ครับผม
ก็นี่แหละครับฝากด้วยครับ F4 Thailand ครับเดี๋ยวกำลังใกล้จะถ่ายทำแล้วยังไงก็ติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้เดี๋ยวจะพยายามอัพให้ดูกันเรื่อยๆ
ครับผมแล้วก็ฝากด้วยนะครับโออิชิพัสซีนะครับผมเป็นรสองุ่นเคียวโฮนะครับแล้วก็รสส้มของวินนะครับเป็นรสใหม่นะครับฝากด้วยนะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะค่ะ